คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรใหม่ๆบ้างครับ เป็นเริ่มต้นวันแรกของสูตรใหม่นะครับงวดที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคมแล้วนะครับเพียงแค่หกวัน หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาจะเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่จวดๆกันตลอดทั้งอาทิตย์เลยนะครับ <laughs> นานเลยนะ สูตรเก่าเล่าใหม่ทั้งนั้นเลยนะสูตรที่เข้างวดที่ผ่านมาเรามาคำนวณต่อเนื่อง เริ่มสูตรใหม่วันนี้ครับวันแรก เราจะมีฟ้าประทานพรวิ่งบนกับวิ่งล่าง คลิปนี้เป็นวิ่งล่างครับ สถิติห้างวดมาฝากกัน วิ่งล่างสถิติห้างวดสถิติห้างวด ถูกมาแล้วห้างวดนะมีผลการออกสลากสามตัวบนสองตัวล่างคำนวณได้ห้างวด ใช้สูตรไหนคำนวณได้ตามนี้นี่เราใช้หลักแสน บวกสิบล่าง บวกหน่วยล่าง บวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกเจ็ดคงที่ หลักแสนนี่ถ้าเกิดคำนวณงวดที่จะถึงในหลักแสนนี่เลขสาม สิบล่างเลขแปดหน่วยล่างเลขสามร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี่ร้อยก็คือเลขสามร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสามแล้วไปบวกเจ็ดคงที่เท่านั้นแหละครับ แสนสิบล่างหน่วยล่างร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งบวกเจ็ดคงที่ ผลการออกนี่สามตัวบนสี่สี่หกเจ็ดเจ็ดคำนวณได้เลขเจ็ดเจ็ดเข้าตำแหน่งสองตัวล่าง ต่อมาเลขสองเข้าสองสองเข้าอยู่แล้วนะฮะเลขเบิ้ลสองเข้าสองสี่สิบล่างหกเข้าหกสี่สิบล่างแปดเข้าแปดสามสิบล่างสิบล่างสวยนะยังไงลองดูสิบล่างนะสูตรนี้นะถ้าจะปักหลักเข้าไปก็ไปที่สิบล่างนะเนี่ยสูตรวิ่งล่างสูตรนี้เอาลองลองมาดูว่าที่จะถึง หลักแสนเลขสามสิบล่างเลขแปดหน่วยล่างเลขสามร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสามผลรวมก็คือสิบเจ็ดสิบเจ็ดเดินหน้าเป็นเจ็ดคงที่เป็นยี่สิบสี่เอาเลขสี่คำนวณได้แล้วฟ้าประทานพรวิ่งล่าง สูตรที่สองแล้วกันนะสูตรที่หนึ่งมันเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเป็นเลขสองอีกละสูตรสองได้เลขอะไรครับเลขสี่สิบหกกรกฎาคมหกสามรอผลอ้าวจะได้มีเวลาแคปหน้าจอตามนี้ ลองดูนะครับ ทวนอีกครั้ง หลักแสน สิบล่างหน่วยล่างร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งบวกเจ็ดคงที่ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดเดินหน้าเจ็ดเป็นสิบยี่สิบสี่เอาเลขสี่ นะวิ่งล่างสูตรสูตรที่สองสูตรแรกจะเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย